สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาดูดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ เป็นการดูแบบรายปักษ์นั่นเองค่ะ นั่นก็คือระยะเวลาตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคมจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมค่ะ เราก็มาเช็คดวงชะตาในช่วงระยะนี้กันเลยนะคะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภค่ะ ชาวพฤษภท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพฤษภก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีพฤษภนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤษภาคมจนถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภว่าในช่วงวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภคะ สมัยขอเริ่มที่เรื่องการเงินก่อนเป็นเรื่องแรกนะคะ สำหรับการเงินการทองของคุณนั้นในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ยังมีมุมที่ดีอยู่นะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เงินฟลุกๆ มีเกณฑ์ที่คุณจะหมุนเงินได้ มีเงินพิเศษเข้ามาค่ะ ใครที่มีอาชีพมากกว่าหนึ่งอาชีพนะคะ ทุกช่องทางของคุณมันจะเป็นเหมือนก๊อกน้ำเลี้ยงชีวิตค่ะ มันจะเป็นรายได้เล็กๆน้อยๆเข้ามาหล่อเลี้ยงตัวคุณ ทำให้คุณใจชื้น ทำให้คุณมีกำลังใจนะ อาจจะเป็น เอ่อ เงินไม่มาก อาจจะเป็นเงินก้อนเล็กก็ตามแต่นะคะ แต่อย่างไรก็ตาม ทุกช่องทางที่คุณมีอยู่นั้นจะสามารถสร้างผลตอบแทนให้กับตัวคุณได้ดีนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภยังมีเกณฑ์ที่ข้องเกี่ยวกับรายจ่ายค่อนข้างมากนะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้เนี่ยรายจ่ายจุกจิกนะคะ โดยมากแล้วก็จะจ่ายไปกับสุขภาพ จ่ายไปกับบุตรบริวาร จ่ายไปกับคนในครอบครัว ค่าครองชีพที่มันสูงมากยิ่งขึ้นนะคะ การกินกันอยู่ประมาณนี้นะ รวมถึงมีเกณฑ์ใช้จ่ายไปกับเรื่องของความสวยความงามค่ะ ซึ่งการจ่ายตรงนี้ถ้าเป็นคุณผู้หญิงอาจจะมีการไป เอ่อ ทำหน้าทำตานะ ฉีดโบท็อกซ์ต่างๆ นานาศัลยกรรมอะไรอย่างเงี้ยนะ หรืออาจจะหมดไปกับพวกเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าต่างๆ นานานะคะ แต่ตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าข้อดีของคุณคือคุณมีเงินให้ใช้จ่าย หมุนเงินได้ทันเวลาพอดีค่ะ บางคนก็ช้อปปิ้งเก่งในช่วงนี้นะคะ ช้อปปิ้งออนไลน์ เอฟ ของเก่งประมาณนี้นะ มันมีเกณฑ์เกิดขึ้นได้สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะส่วนท่านใดนะคะที่มี กิจกรรมที่ต้องดิวนัดดิวสัญญาในเรื่องของการเงินวางบิลต่างๆนานาต้องมีแผนสำรองให้ดีนะคะอาจจะมีคนเลื่อนนัดเลื่อนสัญญากับคุณค่ะจะไม่ใช่ในรูปแบบของการถูกหลอกถูกโกงนะเขาไม่ได้จะโกงคุณหรอกค่ะเพียงแต่ว่ากำหนดกันไว้ว่าจะได้เงินภายในอาทิตย์นี้อาจจะมีเกณฑ์เลื่อนไปเป็นสัปดาห์หน้าหรือว่าเป็นสิ้นเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่างไรก็ตามถ้ามีแผนสำรองก็จะทำให้อุ่นใจมากกว่านั่นเองค่ะอีกประการหนึ่งนะคะชาวลัคนาราศีพฤษภในจังหวะครึ่งเดือนหลังตรงนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินฟลุกๆเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้และธุรกิจกิจการอะไรที่ต้องอาศัยดวงนิดๆอย่างเช่นการเทรดหุ้นเทรดทองคำเทรดน้ำมันต่างๆนานานะคะจะส่งผลดีค่ะเก็งกำไรระยะสั้นได้นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะมาพิจารณากันที่เรื่องการงานกันบ้างค่ะลักษณะงานของชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างหนักค่อนข้างเหนื่อยนะหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณจะต้องเอาตัวเองเข้าไปจัดการงานต่างๆด้วยตัวเองนะซึ่งการที่เข้าไปทำด้วยตัวเองตรงนี้เนี่ยมันจะมีมุมที่ดีราบรื่นแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นได้เป็นอย่างดีค่ะและจะเป็นลักษณะที่คุณอาจจะต้องลงทุนไปกับเรื่องของการงานก่อนใช้เงินลงทุนไปก่อนใช้แรงลงทุนไปก่อนแล้วรอผลตอบแทนมาทีหลังประมาณนี้นะคะโดยรวมแล้วก็ถือว่าการงานยังมีความโดดเด่นอยู่ของานก็จะได้งานขอโปรเจกต์ก็จะได้โปรเจกต์ค่ะผู้หลักผู้ใหญ่ยังให้การช่วยเหลือยังให้การสนับสนุนต่อตัวคุณเป็นอย่างดีค่ะไม่พอเท่านั้นนะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้มีเกณฑ์ที่จะมีงานเร่งงานด่วนแทรกเข้ามาด้วยงานเดิมที่คุณรับผิดชอบอยู่มันมีความยุ่งระดับหนึ่งแล้วแต่ก็ยังมีงานเร่งเข้ามาจากหัวหน้างานมีงานด่วนมาจากลูกค้าอะไรประมาณนี้นะก็ทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภรู้สึกว่างานค่อนข้างรัดตัวและรู้สึกว่าตัวเองนั้นเหนื่อยมากเลยเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะเกิดปัญหาอะไรติดขัดเรื่องใดช่วงนี้จะเป็นจังหวะที่สมองคุณปลอดโปร่งสมองโลดแล่นค่ะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากคนอื่นได้นะคะแล้วก็การขอความช่วยเหลือตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่คุณไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่นคนอื่นก็มาขอความช่วยเหลือจากคุณเหมือนกันเป็นลักษณะของการช่วยเหลือเกื้อกูลกันและกันนั่นเองนะคะถือว่าคุณและเพื่อนร่วมงานเนี่ยมีมุมที่เอื้อต่อกันค่ะทำงานเป็นทีมได้ทำงานเป็นกลุ่มได้นะคะสิ่งที่ชาวลัคนาราศีพฤษภจะต้องระมัดระวังในช่วงครึ่งเดือนหลังนั่นก็คืออาจจะมีคนเข้าใจคุณผิดอาจจะถูกเพ่งเล็งอาจจะถูกจับผิดค่ะและไม่พอเท่านั้นนะคะช่วงนี้อาจจะมีอาจจะมีเกณฑ์ที่จะถูกใส่ร้ายป้ายสีมีคนติฉินนินทาด้วยนะมีคนพูดถึงคุณในทางเสียเสียหายหายมีคนทำให้เสียชื่อค่ะประมาณนี้นะคะใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการอาจจะไม่ได้เสียชื่อที่ตัวคุณโดยตรงแต่อาจจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่คุณทำอยู่มีคนพูดถึงผลิตภัณฑ์ของคุณในด้านลบๆประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะตรงนี้คือด้านที่คุณจะต้องระมัดระวังนะคะ ถ้าเกิดมีคนเข้าใจผิดถ้าคุณมีโอกาสนะ ไม่ใช่ให้ไปต่อล้อต่อเถียง ไม่ ไม่ใช่ให้ไปวิวาทกันนะคะ แต่ว่าพยายามหาโอกาสเพื่อที่จะอธิบาย อธิบายผ่านทางโซเชียลหรืออธิบายกับตัวบุคคลนั้นๆเลยก็ได้นะ แล้วการอธิบายตรงนี้ให้ระมัดระวังคำพูดคำจา อย่าใช้คำหยาบ ให้เรียบเรียงคำพูดโดยอ่อนน้อมถ่อมตนและสุภาพจะดีที่สุดค่ะการคุยงาน การเจรจางาน การทำธุรกรรมเกี่ยวกับเรื่องของการงานหรือเอกสาร อาจจะมีเกณฑ์ผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะคะ ทำอะไรต้องมีพยาน ทำอะไรต้องมีหลักฐานจะดีที่สุดค่ะ เป็นความรอบคอบ เป็นการป้องกันปัญหาที่จะตามมาภายหลังได้ดีมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้การคุยการสื่อสารอาจจะมีการติดขัดอยู่บ้างสำหรับคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพิมพ์การเขียนการพูด เพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงการปะทะ หลีกเลี่ยงการวิวาทจะดีที่สุดค่ะ ต่อมาค่ะ เรื่องความรักความสัมพันธ์นะ สำหรับท่านใดที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้ว ช่วงนี้จะเป็นการวางแผนอนาคตค่ะ ใครที่ยังไม่แต่งงานกันก็จะได้สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัว มีเกณฑ์ได้คุยเรื่องแต่งงาน ใครที่แต่งงานอยู่แล้ว วางแผนมีบุตรมีลูก วางแผนซื้อบ้านซื้อรถ วางแผนลงธุรกิจด้วยกัน มันจะเป็นความก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ ส่วนใครที่ยังโสดอยู่ มีเกณฑ์ที่จะได้สานความสัมพันธ์กับคนบางคนค่ะ ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน มีคนเข้ามาจีบ มีคนเข้ามาชอบ หรืออาจจะเป็นจังหวะที่คุณได้ไปจีบคนอื่นก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะ สุขภาพนะคะ ให้ระมัดระวังช่องปากช่องฟัน ระมัดระวังการเป็นร้อนในค่ะ รวมถึงภูมิแพ้คอบ่าไหล่ด้วยเช่นเดียวกันนะ ก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวพฤษภทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ